ก้มแอนบิดเอียง เสริมความแข็งแรงของร่างกาย หนึ่งนาทีนี้ช่วยได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด save คลิปไว้ แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ นำมือขวานะคะ ไปไว้ที่เข่าซ้ายนะ อ่า จากนั้นมือซ้ายให้เราวางไว้ด้านหลัง หายใจเข้าขึ้นหนึ่งครั้ง หายใจออกให้เราบิดลำตัวไปทางขวา ค้างไว้ค่ะ หน้ามองผ่านไหล่ไป ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกผ่อนคลาย สลับข้างนะคะ ให้เราเอามือขวาวางไว้ด้านหลัง ประมาณหนึ่งฟุต มือซ้ายให้ขัดไว้กับเข่า หายใจเข้าขึ้นหนึ่งครั้ง หายใจออกให้เราบิดลำตัว มองข้ามไหล่ขวาไป ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกผ่อนคลาย ท่าสุดท้ายนะคะคือ